สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่าน พี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับที่ทำงานอยู่ต่างประเทศทุกๆประเทศเลยพี่น้องชาวลาวด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปประจำวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 ณ ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์วันนี้นะครับ เป็น อีแต๋น 6 ล้อนะครับที่เข้ามาเสริมทัพ 1 รายการนะครับ เดี๋ยวเรา จะไล่เรียงแต่ละรายการของวันนี้ให้พี่น้องได้ชม ได้ดูกันนะครับเจ้าตัวคันไหนที่ติดจองไว้แล้ว ก็เราจะ ไลฟ์ ถ่ายให้ดูว่าตอนนี้ถึงขั้นไหนแล้วนะครับเอาคันแรกเลยคันนี้นะครับเป็นอีแต๋น 6 ล้อเครื่อง 11 แรงนะครับแชสซีหน้า 7 นะครับ แชสซีตัวแรกเป็นหน้า 4 ซับด้วยหน้า 3 นะครับเป็นอีแต๋น 6 ล้อเผื่อดั้มนะครับสีสันสวยงามนะครับ รถคันนี้ไม่ใช่รถจอดเป็นรถที่ใช้งานอยู่นะครับ เพลานี่เป็นเพลาของ110นะครับยางเป็นยางเกรด50ขอบ15ยางหน้าขอบ14นะครับ ระบบเบรกระบบไฟนะครับ พร้อมใช้งานนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ พี่น้องท่านไหนนะครับที่หาอีแต๋นสเปคแบบนี้สวยๆแบบนี้สอบถามเข้ามาได้เกียร์เป็นเกียร์6ล้อใหญ่นะครับเป็นเกียร์6ล้อใหญ่นะครับ ระบบทุกระบบพร้อมใช้งานราคาขายนะครับขายอยู่ที่ 138,000 บาทนะครับ 138,000 บาท นะครับสำหรับคันนี้พี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามกันได้เลยนะครับ 138,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ระบบไฟพร้อมนะครับระบบไฟติดหมดเลยนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ ส่วนคันนี้นี่ คันนี้เป็นของ FC 101นะครับ เป็นของ FC 101นะครับคันนี้ก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายเคลือบเงานะครับแล้วก็เช็คระบบไฟนะครับ ส่วนคันนี้นะครับเป็นอีแต๋น 6 ล้อนะครับคันใหญ่นะครับ F หน้า F หลังนะครับ 285,000 บาทนะครับ 285,000 บาทนะครับคันนี้พร้อมทำสีให้ใหม่ทั้งคันนะครับมีฝาครอบเครื่องให้ด้วยนะครับ 285,000 บาทนะครับ F หน้า F หลังเครื่อง110เกียร์115สำหรับคันนี้ นะครับ ดำด้วยนะครับ คันนี้ นะครับพี่น้องท่านไหนสนใจคันไหนก็สอบถามได้นะครับ 138,000 บาทสำหรับคันนี้นะครับ อีแตน 6 ล้อนะครับรถพร้อมใช้งานรถสีสันสวยงามทั้งคัน นะครับ คันนี้ก็ทำสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทำสีเสร็จเรียบร้อยรอจัดส่งนะครับวันที่17เจอกันนะครับ พี่น้องเลิงนกทานะครับจัดส่งเลิงนกทา นะครับ ก็เราลองระบบให้ทุกคันนะครับ สวยนะครับคันนี้สวยนะครับ สวยเบรกอยู่ดีนะครับเอาไปใช้งานได้เลย นะครับ คันนี้สวยมาก นะครับ ทดสอบระบบทดสอบเบรกนะครับโอเคนะครับเบรกผ่านนะครับ ฝากด้วยนะครับพี่น้องท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ นะครับพี่น้องท่านไหนนะครับ อยากได้รถสวยๆรถงามๆแบบนี้สอบถามเข้ามาได้ นะครับ ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ รถของเราเช็คระบบให้พร้อมใช้งานทุกคัน นะครับ นะครับ นี่คืออีแตนที่เข้ามาใหม่นะครับ คันแรกนะครับ 138,000 บาทนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับคันกลางนี่รอส่ง พี่น้องทางเลิงนกทานะครับ คันที่3นะครับ 285,000 บาทพร้อมทำสีใหม่ทั้งคันนะครับเปลี่ยนระบบไฟให้ใหม่ทั้งคันมีฝาครอบเครื่องให้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูด้านในหน่อยนะครับว่ามีคันไหนที่ ยังหลงเหลืออยู่นะครับ คันนี้นะครับคันนี้ก็ ทำสี แก่ลายนะครับก็ เกิน 50% แล้วนะครับ เกิน 50% แล้วนะครับ FC ได้จองไว้ นะครับเราก็เก็บงานให้นะครับ ส่วนคันนี้นะครับก็ติดจองเหมือนกันนะครับอันนี้คือเก็บ ปรับสภาพให้สวยงามแล้วก็ จะลงสีใหม่นะครับ อันนี้คือขั้นตอนการปรับสภาพอยู่นะครับเสร็จแล้วก็จะทำสีใหม่ก็จะเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับตอนนี้คือลูกค้าได้เอาเครื่องมานะครับลูกค้าจะเอาเครื่องมานะครับ ส่วนคันนี้นะครับปรับสภาพกระบะเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือกำลังขั้นตอนการกำลังขัดนะครับขัดแล้วก็จะทำสีใหม่นะครับทำสีใหม่เสร็จแล้วนี่ก็จะเปลี่ยนเครื่องนะครับเอาเครื่องคูโบต้าขึ้นใส่ นะครับ ส่วนคันนี้นะครับก็ลง สีขาวสีพื้นสีกันสนิมไว้แล้วนะครับก็รอ ทีมงานช่างนะครับมาแกะลายทำสีนะครับ ก็เดี๋ยวช่างสีก็จะ ลงสีพื้นนะครับสำหรับคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับยังไม่มีเจ้าของ คันนี้เรียบเสร็จเรียบร้อยหมดมีสโลด้วยนะครับรถมีสโล ติดสโลใส่เครื่อง เสร็จแล้วนี่ก็ระบบไฟใหม่ทั้งคันนะครับโครงสร้างแข็งแรงนะครับคันนี้ ก็ ราคาก็จะอยู่ 98,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ปรับสภาพให้เรียบร้อยทำสีใหม่ทั้งคัน นะครับ 98,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ พี่น้องยังคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับก็พี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามกันมาเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรถเกี่ยวกับรถไถหน่อยนะครับ สำหรับรถไถนะครับรถไถก็จะเป็นรถไถ L3608 SP นะครับเป็น36ตัวสุดท้ายนะครับตอนนี้เดินหน้าถอยหลังอยู่ที่พวงมาลัยนะครับ เราปรับสภาพใหม่ ให้หมดแล้วนะครับ ไฮโดรลิกเปลี่ยนใหม่กองไฮโดรลิกเปลี่ยนใหม่นะครับซีลเราเปลี่ยนใหม่นะครับยางหลังเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสองเส้นเลยนะครับยางหลังเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ ก็จุดที่ มีตำหนิมีรอยเราปรับสภาพให้ใหม่ทั้งคัน นะครับ เราปรับให้ใหม่ทั้งคัน นะครับ นะครับก็ เบาะเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับเบาะเปลี่ยนใหม่ นะครับ ท่อไอเสียนะครับเรา แต่งให้สวยงามไม่ให้ควันเข้าตานะครับ สีเครื่องนะครับสีเครื่องผมไม่ได้ทำนะครับสีเครื่องจะเป็นสีเดิมๆนะครับสีเครื่องจะเป็นสีเดิมเลยนะครับแต่ว่าไอ้พวกนี้เนี่ย เราพ่นนะครับ แล้วก็ชุดใบดันเราพ่นนะครับเราพ่น สีทับนะครับแต่สีเครื่องนี่เรายืนยันให้ลูกค้าดูก่อนว่าสีเครื่องมันเดิมๆนะครับ ก็เราจะทำแค่สีแค่ชุดใบดันนะครับ ที่มันไม่สวยนอกนั้นเราปรับสภาพให้ใหม่หมดนะครับไฟหน้าตะแกรงหน้าเราเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ คันนี้นะครับขายอยู่ 35,000 บาทนะครับพร้อมส่งฟรีนะครับพร้อมส่งฟรีนะครับพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นนะครับอุปกรณ์3ชิ้นเลยนะครับ อุปกรณ์มี3ชิ้นเลยนะครับมี ใบดันผานพวนโรตารี่ นะครับ ใบดันผานพวนโรตารี่นะครับ ยางหน้านี่สวยนะครับยางหน้าสวย ยางหน้าก็สวยนะครับยางหน้าสวยยางหลังสวยนะครับรถนี้คือยังไม่ได้ล้างนะครับสภาพยางยากก็เลยจะไม่ค่อยสวยหน่อยนะครับ 335,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ พี่น้องสนใจก็สอบถามได้นะครับเป็น36 SP ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายเลยนะครับเดินหน้าถอยหลังที่พวงมาลัยนะครับเครื่อง DJD นะครับ นี่เราพาไปดูรถเกี่ยวกันหน่อย นะครับนี่คือรถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวตอนนี้เราปรับสภาพแล้วนะครับเราเพิ่งไปเกี่ยวมานะครับก็อีกไม่กี่วันจะเกี่ยวให้พี่น้องดูอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เราปรับสภาพใหม่ทั้งคันเรียบร้อยแล้วนะครับ รถพร้อมใช้งานแล้วนะครับเป็น DC 70G นะครับปี57นะครับทำงานแค่ 1,900 ชั่วโมงนะครับรถยังเครื่องดีเกียร์ดีนะครับพุ่งออกตัวในพุ่งเลยนะครับรถคันนี้นะครับ ราคาขายอยู่ที่ 425,000 บาทนะครับส่งฟรี200 กิโลนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามได้นะครับรถสวยนะครับรถสวย นะครับ รถสวยนะครับ ปากคออะไรทำใหม่มาหมดเรียบร้อยนะครับปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่เอาไปใช้งานอย่างเดียวนะครับ ส่วนลูกรถเกี่ยวนะครับลูกรถเกี่ยวก็มีนะครับ 45,000 บาทนะครับส่งฟรี200 กิโลนะครับเครื่องพรวนดินก็มีนะครับ 13,500 บาทโรตารี่ก็มีนะครับ โครงหลังคาก็มีนะครับโครงหลังคา 1,000 บาทนะครับยางนะครับยางของ36ก็มีนะครับ2เส้นเพิ่งถอดออกจาก36 SP คันเมื่อกี้นะครับยางไม่สวยผมก็เลยถอดออกแต่ว่ายางตัวนี้ยังใช้ได้อีกอยู่ประมาณ3ปีนะครับดอกยางยังเหลือเยอะอยู่นะครับ ขาย 3,000 บาทนะครับ รถอีแตนก็ยังมีนะครับรถอีแตนก็จะมีเข้ามีออกทุกวันรถอีแตนนะครับ รถอีแตนคันนี้นะครับ พร้อมเครื่องนะครับพร้อมเครื่องพร้อมทำสีให้ใหม่นะครับอยู่ที่ 68,000 บาทนะครับใส่เครื่องคูโบต้าให้11แรงนะครับ 68,000 บาทนะครับพี่น้องสนใจก็สอบถามได้เลยนะครับ อยากให้เพิ่มเติมตรงไหนสอบถามได้นะครับ ส่วนโรตารี่ตัวนี้นะครับ เป็นโรตารี่ของ 36 SP นะครับ 164 นะครับ เราเอาไว้ใส่รถ 36 แรงให้กับลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราพามาดูเทรลเลอร์ฝั่งนู้นหน่อยนะครับ นี่คือเทรลเลอร์นะครับเทรลเลอร์ตัวนี้นี่เดิมทีนี่ก็คือ เจ้าของเดิมนี่เอาไปขนฟางนะครับ ใช้สำหรับขนฟางอยู่นะครับ เขาจะมีตรงนี้คือ เอาไว้นะครับ เนี่ยตรงนี้คือเอาไว้ใส่เสียบไม้นะครับใส่เสียบไม้คู่หน้าคู่หลังนะครับ ข้างหลังก็จะมีรูเหล็กอยู่คู่หน้าคู่หลังขึ้นไป แล้วก็ เอาฟางวาง สูงมากนะครับ อันนี้คือสำหรับขนฟางนะครับ ขายอยู่ 28,000 นะครับ ส่งฟรี 200 กิโลนะครับเพลาก็จะเป็นเพลา4 ล้อนะครับ ด้านล่างนะครับ เหล็กกลางหน้า4นะครับ 28,000 บาทนะครับ ตัวนี้ ก็ ตัวนี้หน่อย นะครับ ตัวนี้นี่ เป็นเทรลเลอร์ของ DC 60 นะครับ 25,000 นะครับขึ้น DC 60 นะครับ พี่น้องจะเอาไปขึ้นแมคโครเล็กก็ได้นะครับแมคโคร PC 30 PC 40 นะครับ ขึ้นได้นะครับ 25,000 นะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ พี่น้องท่านไหนที่ ต้องการรถไถ นะครับรถเกี่ยวข้าวนะครับ รถอีแตน นะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ สอบถามมาได้เลยรถของเรามีเข้ามีออกทุกวันนะครับ เพิ่มเติมทุกวันนะครับ ส่งทุกวัน นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตหน่อยตัวนี้คือเป็นโครง โฟวินนะครับอันนี้คือโครงโฟวินก็เราจะต่อเป็นอีแตนโฟวินนะครับพี่น้องรอชมแล้วกันนะครับ ว่าเราจะต่ออีแตนโฟวินจะออกมาทรงไหนนะครับเดี๋ยวได้เจอกันแน่นอน นะครับ ฝากด้วยนะครับ พี่น้อง ท่านไหนที่สนใจนะครับรถอีแตนนะครับ รถเกี่ยวข้าว รถไถนะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็กราบขอบพระคุณพี่น้อง ทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์นะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามนะครับ ท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ สินค้าดีราคาถูกมีเข้ามาทุกวันนะครับ พี่น้อง ได้เอาไปใช้งานแน่นอนนะครับ ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์ อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ